กินน้อยลงแต่อ้วนขึ้นเกิดจากอะไรนะครับ จริงๆแล้วมีหลายเหตุผลนะครับ แต่เหตุผลหนึ่งที่เจอบ่อยๆในแฟนคลับผมนะครับ ที่เขาถามผมก็คือ เวลาที่เรามีความคิดว่าการกินน้อยลงแต่ ระดับการเผาผลาญอยู่เท่าเดิม มันมีช่วงต่างช่วงนี้ที่ทำให้ร่างกายน่าจะชดเชยโดยการ เอาไขมันมาเผาผลาญใช่ครับ มันเกิดขึ้นใน 3 เดือนแรกโดยเฉลี่ยจากงานวิจัย แต่หลังจากนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือ เรากินน้อยลงก็จริง อัตราการเผาผลาญก็จะค่อยๆลดต่ำลงมา เขาเรียกว่าพลังงานขาเข้าลดลงทำให้ร่างกายปรับให้พลังงานขาออกลดลงนะครับ ดังนั้นวิธีแก้คือเราสามารถกินอิ่มได้ทุกมื้อ เพียงแต่ว่าเราปรับอาหารอย่างเช่น ทุกครั้งเรารู้ว่าร่างกายเนี่ย เอาข้าวย่อยเป็นแป้ง แป้งย่อยเป็นน้ำตาล แล้วน้ำตาลที่เกินความจำเป็นในมื้อนั้นๆ อย่างเช่น เรากินข้าวมื้อเย็น 3 ทัพพี แต่ว่า 3 ทัพพีของเราเนี่ยเราไม่ได้เอาไปทำอะไรเลย เพราะเดี๋ยวเราจะนอนแล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ถ้าเรากินข้าวมื้อเย็นเยอะ มันจะทำให้มีพลังงานเหลือแล้วสะสมเป็นไขมัน หลายคนก็สงสัยว่าแล้วทำยังไง เราสามารถกินอิ่มเท่าเดิมได้แต่เปลี่ยนจากข้าวตัวนี้ให้กลายเป็นโปรตีนจากเนื้อสัตว์ โปรตีนจากไข่ โปรตีนจากผักต่างๆ อะโวคาโด ผลไม้พวกนี้ที่มีโปรตีนอยู่นะครับ มันจะช่วยทำให้เราได้พลังงานที่อยู่ในรูปของโปรตีนจากอาหาร แต่นะครับยังอิ่มเหมือนเดิม และร่างกายเนี่ยทำไมเอ้า ในเมื่อโปรตีนมีพลังงานหลายคนก็สงสัยว่าทำไมโปรตีนเนี่ยไม่ทำให้อ้วน เพราะว่าร่างกายเนี่ยจะใช้พลังงานจาก คาร์โบไฮเดรตและไขมันก่อน โปรตีนเป็นอย่างสุดท้าย ดังนั้นพอเรากินโปรตีนเข้าไปชดเชยคาร์โบไฮเดรต ร่างกายก็เลยกระเถิบจากอ้าวไม่มีข้าวแป้งน้ำตาลใช่ไหม ก็ไปดึงไขมันในร่างกายมาใช้ส่วนหนึ่ง แล้วถ้าดึงไขมันมาใช้ไม่ทันก็ค่อยเอาโปรตีนจากอาหารเนี่ยไปใช้ มันเลยทำให้โปรตีนจากอาหารที่เรากินมื้อเย็นเนี่ยเราอิ่ม มีผักด้วยใช่ไหมทำให้เราอิ่มอีก แต่พอไม่มีข้าวแป้งน้ำตาลหรือมีให้น้อยสุดเนี่ยทำให้ตอนกลางคืนเนี่ยร่างกายสามารถดึงไขมันมาใช้ได้ด้วย บางคนจึงมีประสบการณ์ว่าตื่นมาตอนเช้ารู้สึกว่าบางวันพุงแฟบถ้าทำแบบนี้นะครับ ใครก็ตามที่กินแล้วรู้สึกว่าบางวันพุงแฟบก็ พิมพ์คำว่าพุงแฟบมาหน่อยนะครับ เพื่อนๆหลายๆคนที่ยังไม่เคยทำจะได้ลอง confirm ว่ามันใช้ได้จริงๆนะครับ ส่วนใครก็ตามเนี่ยรู้สึกว่าเอ๊ะตอนเย็นไม่ว่างจะกินเวย์โปรตีนได้ไหมได้ แต่แนะนำให้เป็น isolate whey protein ที่ไม่ผสมน้ำตาล กินคอลลาเจนได้ไหมได้ แต่แนะนำเป็นคอลลาเจนที่ไม่ผสมน้ำตาลอย่างเช่นเนี่ย ผมทำคลิปเสร็จเดี๋ยวผมจะไปนอนแล้วนะครับดังนั้นผมก็กินเป็นคอลลาเจนที่ไม่ผสมน้ำตาลแบบนี้เวลาที่กินเข้าไปโอเคมันมีพลังงานจากโปรตีนนะครับแต่พลังงานเหล่านี้จะถูกดึงไปใช้ช้าหน่อยเขาจะดึงไขมันมาใช้บางส่วนก่อนนะครับใครอยากดูตัวอย่างที่ผมกินก็พิมพ์คำว่าคอลลาเจนได้แต่สำคัญที่สุดคือลดข้าวแป้งน้ำตาลนะครับมื้อเย็นกินโปรตีนกับผักเพิ่มขึ้นเรายังอิ่มเหมือนเดิมนะครับแต่เราจะช่วยทำให้เราสามารถดึงไขมันมาใช้ได้อย่างต่อเนื่องนะครับรักทุกคนใครชอบความรู้แบบนี้สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ได้ทั้ง YouTube Facebook IG ที่ชื่อว่าหมอทีม Dr.Team และ TikTok ที่ชื่อว่าหมอทีมทีวีรักทุกคนแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ